สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทยและพี่น้องลาวครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เช้าวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ผมจะมีข่าวสามประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่ 1 นะครับ วันนี้นะครับ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่ภาคเหนือนะครับ ภาคกลางของไทยใหญ่ในเมืองลายคานะครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง BGF กลุ่มนี้นะครับ แต่เดิมนะครับ เคยเป็นลูกน้องของขุนสากองทัพเมืองไต MTA นะครับ พี่น้องก็อาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับ หลังจากขุนสาวางอาวุธให้กับกองทัพพม่านะครับ ลูกน้องของขุนสากลุ่มนี้นะครับ ก็มาอยู่กับกองทัพพม่าอีกทีหนึ่งนะครับ ในนามของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ วันนี้ก็ได้ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ นั่นก็คือเรียกเก็บเงินพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ทำให้พี่น้องในรัฐฉานภาคกลางของไทยใหญ่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ วันนี้เศรษฐกิจพม่าสะเทือนนะครับ เนื่องจากรับศึกสองด้านนะครับ โควิดระบาดและรัฐประหาร ณ เวลานี้นะครับ ข่าวประเด็นที่ 3 นะครับ นางสาวงามพม่าที่ไปประกวดที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้ถูกทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายออกหมายจับนะครับ เนื่องจากเรียกร้องให้ต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือและจัดการกับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนั่นเองครับ พี่น้องครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 1 ก่อนนะครับ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องเก่าของขุนสากองทัพเมืองไต MTA นะครับ กองร้อยที่ 758 นะครับ อยู่ทางภาคกลางของรัฐฉานเมืองลายคานะครับ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกลุ่มนี้นะครับ ก็ได้เรียกพี่น้องประชาชน และรวมถึงผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาประชุมกันนะครับ เพื่อที่จะเก็บเงินนะครับ พี่น้อง เขาอ้างว่าจะเอาเงินมา ทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาของกลุ่ม BGF นะครับ หรือว่ามีข้ออ้างต่างๆนะครับ ก็อ้างว่ากองกำลังของ BGF บางส่วนไล่หลบหนีไปนะครับ ก็มีข้ออ้างต่างๆ นานานะครับ ก็เรียกพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองลายข่านะครับ นั่นก็คือဝၢၼ်ႈပၢင်ႇ และ ဝၢၼ်ႈၵုင်လဵင်นะครับ สองหมู่บ้านนี้นะครับ ก็เรียกมานะครับ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านนะครับ มาประชุมกันนะครับ และขอเก็บเงินนะครับ พี่น้องประชาชนสองหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากครับพี่น้อง แต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็ 2,500,000 จ๊าดนะครับ พี่น้อง ก็รวมกันสองหมู่บ้านก็ประมาณ 5 ล้านจ๊าดของเงินพม่านะครับ พี่น้องอาจจะคิดว่าเงิน 2,500,000 จ๊าดนะครับ ก็ถ้าทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็คิดว่าเป็นเงินไม่เยอะนะครับ พอเงินจ๊าดพม่า ณ เวลานี้ 1 ล้านจ๊าดก็ประมาณ 20,000 กว่าเงินไทยนะครับ ก็ 40,000 กว่านะครับ เกือบ 50,000 นะครับ ประมาณ 5 ล้านจ๊าดนะครับ แต่สำหรับพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ก็ถือว่าหนักนะครับ วันหนึ่งก็ทำงานได้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 จ๊าดนะครับ ประมาณนี้เองนะครับ ถ้ามาคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 100 กว่าบาทเองนะครับ ทำงานต่อวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากนะครับ ยิ่ง ณ ช่วงเวลานี้นะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายยึดอำนาจ สินค้าเกษตรทุกอย่างขายออกไม่ได้นะครับ วันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากประเทศจีนก็ปิดพรมแดนนะครับ ขายสินค้าเกษตรเข้าเมืองจีนก็ไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะขายไปไหนก็เก็บไว้ก่อนนะครับ สินค้าเกษตรทุกอย่างในพื้นที่รัฐฉานวันนี้ขายออกไม่ได้นะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความลำบากกับกลุ่มกองกำลังพิทักษ์ชายแดน ซึ่งเป็นลูกน้องเก่าของขุนสานะครับ กองร้อยที่ 758 นะครับ ในรัฐฉานภาคกลางนะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับพี่น้อง ในที่สุดแล้วนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนจะยอมใส่เงินให้หรือว่าจะยอมส่งเงินให้นะครับ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกลุ่มนี้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับพี่น้อง ติดตามข่าวนะครับ สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ท่านจะไม่ตกข่าวครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันนะครับ พี่น้อง วันนี้นะครับ เศรษฐกิจพม่าสะเทือนนะครับ เนื่องจากเจอศึกหนักสองด้านนะครับ โควิดระบาดและรัฐประหารนะครับ ก็ทำให้เงินสดในประเทศพม่าเหลือน้อยลงเต็มทีนะครับ วันนี้ก็ผมเคยมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้รับฟังไปบ้างแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ มีพี่น้องที่อยู่ในรัฐพม่าและในรัฐต่างๆ นะครับ วันนี้ก็เริ่มจะมาถอนเงินกันแล้วนะครับ มาต่อแถวนอกธนาคารนะครับ พี่น้องมากันตั้งแต่เช้านะครับ เวลาประมาณ 4 นาฬิกาครับ เพราะจะมีลูกค้าแค่นะครับ 1 วันหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 15 ถึง 30 คนเท่านั้นนะครับ มันก็ไม่รับคนเยอะนะครับ ถ้าบัตรคิวเต็มแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ธนาคารเริ่มเปิดเวลาประมาณ 9 นาฬิกา 30 นาทีครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ พม่าหรือว่ากองทัพกบฏมินอ่องหล่ายกำลังเจอศึกหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพี่น้องประชาชนออกมาขับไล่ และเงินในธนาคารเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนก็ได้รับความลำบากไปด้วยนะครับ จะพึ่งธนาคารไปถอนเงินนะครับ ก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับ เพราะว่าทางธนาคารแจ้งว่าไม่มีเงินให้อย่างที่ต้องการนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับ ไม่น่าจะไปฝากธนาคารแล้วนะครับ เราน่าจะเก็บไว้กับตัวเองจะดีกว่านะครับ เอาไว้ที่บ้านของเรานะครับ หาวิธีเก็บให้ปลอดภัยนะครับ เวลาเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ ท่านจะได้มีเงินใช้นะครับ ถ้าจะมาดูเหตุการณ์วันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนจำนวนมากในพื้นที่รัฐฉานและรัฐต่างๆ ก็ต่างพากันไปถอนเงินที่ธนาคารนะครับ เนื่องจากเป็นหนทางเร็วนะครับ ที่จะอยู่รอดนะครับ เพราะว่าสินค้าเกษตรทุกอย่างก็ส่งออกไม่ได้นะครับ วันนี้ก็น่าเศร้าใจนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย ก็ไล่ออกหมายจับนางสาวงามพม่านะครับ ก็มาออกหมายจับคนชาติเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ นางสาวงามเมียนมา หรือว่านางสาวงามพม่านะครับ ก็เรียกร้องไปยังชาวโลกหรือว่าชาวต่างประเทศนะครับ ให้เข้ามาช่วยเหลือประเทศของตนนะครับ พร้อมทั้งมาช่วยปกป้องนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศกำลังลำบาก ณ เวลานี้นะครับ นางสาวงามพม่าได้เดินทางไปยังรัฐฟลอริดานะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศเมียนมา หรือว่าประเทศพม่า การประกวดนางงามครั้งที่ 69 นะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ทั้งนี้ที่ผ่านมานะครับ เหล่าคนดังต่างก็ถูกจับกันไปเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพล เช่น ดารา นักแสดง นักร้อง ศิลปินนะครับ ซึ่งกรณีนางสาวงามคนนี้นะครับ หรือว่าท่านนี้นะครับ ก็คล้ายๆ กับบุคคลที่ถูกออกหมายจับและถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ศิลปิน ดารานะครับ ที่อยู่ในรัฐพม่านะครับ ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยและเรียกร้องให้ต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือนะครับ วันนี้นางสาวงามพม่าคนนี้นะครับ ที่ไปประกวดที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เลยถูกทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ได้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าชีวิตของนางงามผู้นี้นะครับ จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผมดูแล้วแล้วก็น่าเศร้าใจนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในรัฐต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรัฐฉาน รัฐกะเหรี่ยง กะฉิ่น และในทุกๆ รัฐนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่า ณ เวลานี้นะครับ วันนี้นะครับ สินค้าทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรับขึ้นราคาไปหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจนะครับ วันนี้นะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายไม่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศนะครับ เนื่องจากถูกคว่ำบาตรและกดดันอย่างหนักนะครับ ไม่รู้ว่ากองทัพกบฏมินอ่องหล่ายจะอยู่นานแค่ไหนครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานครับพี่น้อง ถ้าถูกกดดันจากต่างประเทศทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าต่างประเทศเอาจริงเอาจังครับ แล้วก็กดดันกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ แต่ก็น่าเศร้าใจครับ ก็จะมาดู ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มประเทศอาเซียน แทบจะไม่มีผลงานอะไรที่ออกมาให้เห็นนะครับ ไม่ได้ออกมากดดันทางมินอ่องหล่ายแต่อย่างใดนะครับ ถ้าประเทศอาเซียนยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีผลงานอะไรนะครับ ถ้าประเทศอาเซียนนะครับ ก็มาช่วยกดดันอีกทางหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับ ที่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายจะยอมคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อยากให้คืนอำนาจให้กับเจ้าของรัฐต่างๆ เลยนะครับ คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน และคืนอำนาจให้กับเจ้าของรัฐต่างๆ ให้ได้ปกครองตัวเองเป็นรัฐอิสระนะครับ ไม่ต้องอยู่ภายใต้การนำของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายอีกต่อไปนั่นเองครับ ครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ และวันนี้ก็สวัสดีครับ